สวัสดีครับชวนกันเมาส์ชาวเกษตรวันนี้ผมพามาอยู่ที่สวนมะขามสร้างชีวิตนะครับที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเขาปลูกทั้งมะขามหวานและมะขามเปรี้ยวรวมกันหลายสายพันธุ์ เราไปดูกันครับว่าเขาทำยังไง ไปสัมภาษณ์เกษตรกรมาทั่วประเทศเลยเนี่ยเขาจะต้องเอาบางส่วนใหญ่เอาชื่อตัวเองชื่อพ่อชื่อแม่มาตั้งทำไมเป็นสวนสร้างชีวิต
จริงๆแล้วเนี่ยหนูไม่ได้เป็นชาวสวน
อ้าว
มาตั้งแต่แรกนะคะ
ครับ
เดิมทีเนี่ยหนูเรียนจบจากมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์
อ๋อม.พะเยาครับ
ใช่ค่ะพอจบเรียนจบปุ๊บก็ทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
ครับ
จนมาถึงประมาณปีพ.ศ. 2560 ชวนกันกับแฟนว่าเริ่มกลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
มาดูว่าที่บ้านเราอะค่ะ พอที่จะประกอบอาชีพอะไรบ้าง
อืม
พอพ่อแม่เราเนี่ยทำสวนมะขาม
ครับ อืม
อยากที่จะมาต่อยอดอยากที่จะมาช่วย
อืม
ทางบ้านก็เลยชวนกันมาทำสวน
ครับ
พอทำสวนมะขามไปขายผลผลิต
อืม
ซึ่งเป็นมะขามหวาน
ครับ
ได้มูลค่าเยอะ
อืม
พอสมควรเราก็รู้สึกว่า เราอยากที่จะทำสวนบ้างพอขายมะขามจนหมดฤดูกาลแล้วเนี่ย ก็ทำให้เราเกิด เวลาว่าง
ครับ
ณตรงนั้น
อืม
นะคะ แต่เผอิญว่าเรามีรถกระบะ1คันเราก็เลยชวนกันว่าในช่วงที่
อืม
นอกฤดูมะขามที่เราไม่มีอะไรทำเนี่ยเราก็เอารถกระบะนั่นนะคะไปเหมาผัก
ครับ อืม
จากที่ภูทับเบิก
อ๋อ อ๋อแสดงว่ามะขามหวานเราเนี่ย
6 เดือนใช่ค่ะ
หกเดือน หลังจากนั้นว่าง
ใช่ค่ะว่างไม่มีงานทำแต่เรามีรถ
ครับ ครับ
เรามีคอกเขาเรียกว่าคอกเนาะคอกเหล็ก
อาๆ ครับ
เราก็ชวนกันไปเหมาผัก
ผักคือกะหล่ำ
ใช่ค่ะกะหล่ำปี
อืม
ผักกาดขาวอะไรพวกนี้ค่ะที่ภูทับเบิก
อา บนภูทับเบิก
ใช่ค่ะณตอนนั้นเนี่ยหอบเงินลงทุนมาเลยนะคะ
ครับ อือฮึ
ไปกู้เงินจากแบงก์มา
โอ้
หอบเงินจากแบงก์มาเลยไปลงทุนเหมาผักที่ภูทับเบิกพอไปเหมามาปุ๊บเนี่ยเราไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ในเรื่องของการเหมาผักขาย
ครับ โอ้ยก็เพิ่งมาทำสวนมะขามหวานแล้วจะไปเหมา <chuckles> กะหล่ำบนภูทับเบิกอ้าวต่อครับ
พอไปเหมามาปุ๊บเนี่ยตัดเสร็จก็มีในส่วนของค่าจ้างแรงงานค่าขน
เออใช่
ลงมาขายอีก
ต้นทุนมันมีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะตอนนั้นเนี่ยเหมาอยู่ที่4 บาทเหมาอยู่ที่4
4บาท
บาท
กิโลละ
ใช่ค่ะกิโลกรัมละ4 บาท
อา
พอเอามาขายปุ๊บมาถึงตลาดผักข้างล่างปุ๊บ
<laughs> เออ
เหลือ3 บาท 2 บาท
พี่วิเคราะห์ออกเลยว่าโดนแน่ๆ4 บาทโดนแน่ๆอะเป็นยังไงต่อ
ขาดทุนปุ๊บณตอนนั้นเนี่ย2 เดือนระยะเวลา2 เดือนที่เราทำอาชีพเหมาผัก
ครับ
เราขาดทุนอยู่ที่ประมาณ300,000กว่าบาท
นานด้วยความที่ไม่มีความเชี่ยวชาญไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเหมาผักโดนไป300,000 กว่าต่อ
<chuckles> ค่ะ 300,000หายไปในพริบตาแล้วเราก็มาตั้งสติกันใหม่ว่าเราจะทำยังไงดี
อืม อืม อืม
พอเราเหมาผักเสร็จเนี่ยมันก็จะประจวบเหมาะกับจะเริ่มต้นฤดูมะขามใหม่
อืมอืม
เริ่มต้นปีใหม่ของมะขาม
อืม
เราก็เลยเขาเรียกว่ารับเหมามะขามเปรี้ยวยักษ์ฝักดิบเพื่อที่จะเอามาทำมะขามแช่อิ่ม
อ่ะ อ๋อนอกจากเป็นมะขามหวานแล้วจะไปเหมามะขามเปรี้ยวยักษ์
ใช่ค่ะ
มาแปรรูปเป็นมะขามแช่อิ่มนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ณตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้แปรรูปเราไปตัดฝักดิบมาเลย
อืม แล้วมาทำอะไร
เอาส่งเข้าโรงงานค่ะ
อืม
ตัดฝักดิบส่งเข้าโรงงานเป็นกิโล
อืม
ในตอนนั้นน่ะ1 เดือนเราหารายได้ได้อยู่ที่470,000กว่าบาท
อืม เดือนนึงนะ
จำได้เลยเพราะว่าทำบัญชีทุกครั้ง
โอ้ อืม
จำได้เลยพอได้เงิน400,000กว่าบาท เอาเงิน400,000นั่นแหละค่ะไปคืนแบงค์ใช้หนี้เลย
ใช้หนี้เลยใช้หนี้ <laughs>
โล่งใจเลย
ที่โดนไป300,000กว่า
ใช่ค่ะ
อืมอืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมะขามนี่แหละที่จะช่วยชีวิตเราได้
อืม อืม
หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มที่จะรับซื้อแล้วก็ขายมะขามแปรรูปมะขามบางส่วนมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
จนมีเงินเก็บเงินก้อนในปีถัดมาค่ะ
ครับ
อันนี้แหละหนูจึงคิดว่ามะขามอ่ะมันสร้างชีวิต
ครับ
เราอยากจะตั้งชื่อสวนของเราว่าเป็นสวนสร้างชีวิต
อ๋อ อ๋อเพราะว่าโดนมาก่อน
ใช่ค่ะ
เลยสร้างชีวิตกลับมาได้ด้วยมะขาม
ใช่ค่ะ
กลายเป็นสวนมะขามสร้างชีวิต
ใช่ค่ะ
ตอนแรกๆอะก่อนที่จะมาทำสวนมะขามที่พิษณุโลกที่อำเภอวังทองทำที่ไหนมาก่อน
เดิมทีเนี่ยมีบ้านอยู่อีกที่หนึ่งก็คืออำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
อ๋อโอเค
ค่ะเราก็ขนมะขามจากพิษณุโลกซึ่งสวนเราอยู่ที่พิษณุโลกค่ะ
ครับ
ขนมะขามของเราอะค่ะไปแปรรูป
อืม ครับ
กึ่งสำเร็จรูปเนาะไปแปรรูปไปปอก
อืม
เปลือกเพื่อจะทำมะขามแช่อิ่มอยู่ที่หล่มเก่าค่ะ
อืม
แต่มีปัญหาตรงที่ว่าพื้นที่บ้านที่อำเภอหล่มเก่ามันแคบ
ครับ
ค่ะเราก็เลยย้ายฐานการผลิตของเราอะมาอยู่ใกล้ๆสวน
โอ้มี แหมมีย้ายฐานการผลิตทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมโอเค
<laughs> ค่ะย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่พิษณุโลกค่ะ
ครับตรงเนี้ยที่พิษณุโลกเนี่ยกี่ไร่ที่ปลูกมะขาม
ของแฟนนะคะจะมีอยู่13ไร่ค่ะ
เออเออ อ๋ออันนี้เป็นที่ของแฟน
ใช่ค่ะ
อ๋อมี
เป็นที่ของมรดกฝั่งของพ่อแม่แฟน
ได้มรดก อ๋อก็ปลูกมะขามเนี่ยตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
ใช่ค่ะตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
ก็ เป็นพันธุ์อะไรไหม
มีค่ะมีสายพันธุ์ก็คือบริเวณของสวนเรา13 ไร่เนี่ยนะคะ
อืม อืม
รอบๆบริเวณสวนเนี่ยเราจะปลูกเป็นพันธุ์มะขามเปรี้ยวยักษ์
อืม ฮะเออ
พันธุ์มะขามเปรี้ยวยักษ์หรือว่าบางที่อาจจะเรียกว่าพันธุ์กระดานค่ะ
เออ อืม
แต่ถ้าพูดถึงมะขามหวานที่สวนของเราเนี่ย
ครับ
เราจะปลูกมะขามหวานนะตรงกลางบริเวณสวนหลังจากที่รอบๆเราปลูกเป็น
เป็นอะไรเป็น
มะขามเปรี้ยวยักษ์
ให้มะขามหวานเป็นไข่แดง
ใช่ค่ะมะขามเปรี้ยวยักษ์จะอยู่รอบๆนอก
อืมอืม
แล้วก็บริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีโซนค่ะโซนมะขามพันธุ์สีชมพู สายพันธุ์สีชมพู
อ่า อัน นี้พอจะรู้จัก
ค่ะ
พันธุ์สีชมพู
สายพันธุ์สีทองค่ะ
อ่าสีเทาก็พอจะรู้จัก
สายพันธุ์ขันตี
อ่าขันตีก็พอจะรู้จัก
สายพันธุ์ประกายเพชร
พันธุ์อันไหนขายดีที่สุดราคาแพงที่สุด
ขายดีที่สุดแล้วผู้บริโภคกำลังยอมรับตอนนี้
อืม
เป็นประกายเพชรค่ะเป็นสายพันธุ์ใหม่ผสมกันระหว่างประกายทอง
อ๋อมันเป็นพันธุ์ผสม
กับสีทองค่ะใช่เป็นพันธุ์ผสมถ้าเป็นตอนที่เป็นมะขามขาหมู
อ๋อ ครับเออ
มะขามขาหมูอันนี้จะรสชาติเขาจะเหมือนแอปเปิลเลย
อร่อยนะอร่อยนะมะขามขาหมูอร่อยนะถ้าเป็นขาหมูนะอันนี้ไอ้ประกายเพชรไม่เคยกินนะแต่เคยกินพวกขันตีพวกอะไรพวกนี้นะที่มันเป็นหมูนะเขาเรียกหมูใช่ไหมหมู
อร่อยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมะขามเหิมบางที่ก็เรียกว่ามะขามเหิม
เออเออเฮิม เฮิมเฮิม
<laughs> ใช่ค่ะ
ภาษาอะไรภาษาลม
ภาษาหล่มก็เรียกว่ามะขามเหิม
มะขามเฮิม
ภาษาเหนือก็มะขามเกิ้ม
เออมะขามเกิ้ม
ค่ะคนไทยก็ขาหมู
คน ขาหมูโอเคน้องเตยไอ้ตรงเนี้ยมันมีพันธุ์อะไรบ้างสายพันธุ์อะไรบ้าง
ค่ะ สายพันธุ์อันนี้จะเป็นมะขามหวานนะคะ
อันนี้พันธุ์อะไรมะขามหวาน
โค้งๆแบบนี้จะเป็นพันธุ์สีทองค่ะ
สีทอง
ค่ะจะเป็นพันธุ์สีทอง
แล้วอันเนี้ย
รสชาติหวานอันนี้ ยาวๆตรงๆแบบนี้จะเป็นสายพันธุ์สีชมพูค่ะรสชาติเขาจะค่อนข้างหวานอมเปรี้ยวค่ะ
สีทองสีชมพู
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่สีชมพู
เป็นมะขามหวานเหมือนกันค่ะสายพันธุ์สีชมพู
หวานอมเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
เหมาะเอาไปทำอะไรมะขามคุก
ใช่ค่ะเอาไปทำมะขามคุกก็ได้ค่ะ
แล้วอันเนี้ยเนี่ยเห็นแบนๆยาวๆเนี่ยแบนๆยาวๆ
อันนี้จะเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์หรือว่ามะขามกระดานนั่นแหละค่ะ
อ๋อไอเนี่ยที่เอาไปทำแช่อิ่ม
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะจะฝักใหญ่ๆนี่ตอนถ้าเขา ดิบอยู่เนี่ยค่ะสถิติที่เขาเคยทำได้ก็คือ4ฝัก
อืม อืม
1กิโลนะคะ
อืมโห
4ฝัก1กิโล
อืมสี่ฝัก1
ค่ะ
กิโล
ใช่ค่ะ
แล้วไอเนี่ยก็คือเอาไปแปรรูปเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ทำเป็นมะขามแช่อิ่มใช่ค่ะอันนี้จะเป็นแบบข้อ
เขาหัก
หักในขั้นตอนที่เราปอกเปลือกเขาหักเราก็จะคัดมาเป็นข้อ
เออ เมื่อ
มีมะขามคุกค่ะ
กี้แช่อิ่ม มะขามคุกมะขามคุกก็
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นมะขามคุก อันแล้วเห็นมีอะไรเนี่ยซองนี่คืออะไร
อันนี้จะเป็นสบู่มะขามค่ะอยู่ในขั้นตอนการทดสอบ
ฮะ อ๋อเป็นสบู่กำลังทดสอบ
ผลิต ใช่ ใช่ค่ะทดสอบแล้วก็แจกจ่ายให้กับ กลุ่มลูกค้าค่ะได้ทดลองใช้
อืม อืมอันนี้อะไรดินี่อะไร
อันนี้ก็อยู่ในจะเป็นสครับมะขาม
สครับมะขาม
ใช่ค่ะถ้าเห็นเป็นสีดำๆอันนี้จะผสมกากกาแฟออร์แกนิก
อ๋อ อ๋อเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนทดสอบทำเป็นเซรั่มมะขามซึ่งทำมาจากเม็ดมะขาม
คือพี่เข้าใจเนาะอันนี้สบู่อันนี้สครับพี่รู้พอไอเนี้ยเอาอะไรฉีด
ค่ะ
หน้า บำรุงผิว
เขาเรียกว่าหยดค่ะหยด
หยดอ๋อ
แล้วก็
หยด
ทาผิว
อ๋อเพื่อให้ผิวมันอะไรดูเต่งตึงชุ่มฉ่ำอะไรเงี้ยเหรอ
ดู ค่ะดูกระจ่างใสดูแบบว่า
กระจ่างใส
มีความชุ่มชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับทีนี้พี่ถามนิดนึง ไอ้ปลูกรวมๆกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีทองประกายเพชรสีชมพูขันตีรวมถึงไอ้เนี่ยอะไรนะ
มะขามเปรี้ยวยักษ์ค่ะ
มะขามเปียกมันไม่กลายพันธุ์เหรอปลูกด้วยกันเนี่ย
ค่ะอันนี้ไม่กลายพันธุ์แน่นอนค่ะตลอดระยะเวลา15ปีที่เราปลูกมาเนี่ยนะคะไม่มีการกลายพันธุ์มะขามหวานไม่กลายพันธุ์มาเป็นมะขามเปรี้ยวหรือมะขามเปรี้ยวยักษ์เนี่ยจะไม่มีรสชาติหวานอันนี้ไม่กลายพันธุ์แน่นอน
อืม อืม อ๋อไม่กลายพันธุ์แน่นอน
ใช่ค่ะ
ชัวร์
ชัวร์
เอ๊ะที่พี่เคยได้ยินว่ามันกลายพันธุ์มันเป็นยังไงอะครับ
การกลายพันธุ์เนี่ยเขาอาจจะเกิดจากการนำมาเพาะเม็ดหรือว่าอาจจะเกิดจากการที่เขาเนี่ยดูแล การดูแลต้นมะขามไม่ดีพอ
อืม อืม
ค่ะไม่เอาผลผลิตออกจากต้นให้หมดในช่วงฤดูกาลอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ทำให้มะขามเนี่ยหลงฤดูกาล จึงทำให้เกิดการกลายพันธุ์ค่ะ
อืม อ๋อโอเคโอเคมะขามเนี่ย ดูแลยากไหม มีโรค หรือแมลงหรือวัชพืชอะไรที่เป็นศัตรูเขาบ้างไหมครับ
แมงนูนหลวง
อืม
โรคลาแป้งโรคฝักเน่า
โอเคลาแปลรู้จัก ครับ
แล้วก็ พวกหนอนคืบ
ครับ
หนอนผีเสื้อสีเหลืองอะค่ะ
ครับแล้วเรามีวิธีจัดการยังไงครับ
ถ้าเป็นตัวแมลงพวกนี้ก็จะต้องใช้สารเคมีอย่างเดียวเลยนะคะในการฉีดพ่น
อืม อือฮึ
ถ้าเอาไม่ทันเนาะยกตัวอย่างหนอนคืบนะคะเขาสามารถที่จะกินดอกได้คืนเดียวหมดเลย
ครับ หมดเลยคืนเดียว
ใช่ค่ะคืนเดียวหมดต้นเลยมาแบบเยอะมากค่ะบางทีเราส
อืมุ่
มดูอย่างเงี้ยค่ะแต่ในส่วนที่เรามองไม่เห็นอันเนี้ยก็จะเยอะมาก
อืมพี่ถามอย่างนี้แล้วกันมะขามเนี่ยช่วงไหนดูแลยากที่สุด
อืมช่วงที่จะต้องทะนุถนอมเขาเป็นอย่างมากเลยเนี่ยทันทีที่เขาออกดอกค่ะ
อ๋อครับ
จะต้อง ดูเลยทั้งเช้าเย็นเช้าเย็นเลยดูว่ามีหนอน
อืม
แมลงโดยเฉพาะหนอนคืบเนี่ยมารบกวนหรือเปล่า
อืม ครับ
ต้องดูเลยว่าถ้าเจอปุ๊บสุ่มดูสัก3-4ต้น
อืม
แล้วว่าพบเนี่ย
อืม
จะต้องรีบฉีดยาฆ่าแมลงฆ่าหนอน
อืม อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องเสริมด้วยฮอร์โมนบำรุงดอก
อ๋อทำสองอย่างควบคู่เลย
ใช่ค่ะเหมือนกับว่าดอกเขาถูกรบกวน
อาครับ
จะต้องบำรุงเขาไปในตัวด้วย
อืมฆ่าด้วยบำรุงฆ่าหนอนด้วยบำรุงดอกด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
ถ้ารอดจากดอกแล้วเป็นฝักเนี่ยโอ้แสดงว่าสุดยอดแล้ว
ครับ อ๋อผ่าน
ใช่ค่ะประสบความสำเร็จในการทำสวนในปีนั้นแล้ว
อ๋อนี่คือช่วงที่สำคัญที่สุดของมะขาม
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าหนอนเขากินดอกเนี่ยเขาสามารถกินหมดภายในคืนเดียวได้
คืนเดียว มันยกโขยง
ใช่ค่ะโอ้ยกมาทั้งกองทัพเลยค่ะกินแบบพรึบเดียวคืนเดียว
อาเหรอ อืมนอกจากมีกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศตำรวจยังมีกองทัพหนอน
<chuckles> ใช่ค่ะ
นะโอเคขับรถผ่านมาเห็นแถวๆเนี่ย จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วนะมีทั้งน้ำตกมีแม่น้ำมี สวนอะไรเต็มไปหมดเลย
สวนสร้างชีวิตของเราเนี่ยยังจับมือกับสวนทุเรียนในชุมชนนะคะเพราะว่าเริ่มมีเกษตรกรเพาะปลูกทุเรียนเยอะ
อ้าวเหรอ อืมๆใช่ๆขับมาเลยเมื่อกี้เห็นสวนทุเรียนเต็มเลยนะ
ใช่ค่ะสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้
ครับ
ค่ะสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรมีกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมสวนทั้งสวนทุเรียน
อือฮึ ครับ ครับ
ทั้งสวนมะขาม
ครับ
มีกิจกรรมการทำสครับจากมะขาม
อืม
ทำสบู่มะขาม
อืม
ร่วมกับนักท่องเที่ยวแล้วก็เอาไปใช้ได้จริง
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าทางสวนมะขามของเรานะคะจัดกิจกรรม
ครับ
ก็จะมีทางกลุ่มสวนทุเรียนนะคะเข้ามาร่วมด้วยมา
อืม
ให้ความรู้เผยแพร่ความรู้ด้วย
ครับ
หรือว่าทางสวนทุเรียนจัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยว
ครับ
ทางสวนมะขามของเราก็จะเอากิจกรรมของเราอะค่ะเข้าไปเสริมกับสวนทุเรียนของเขา
อืม ถ้านักท่องเที่ยวสนใจจะติดต่อเข้ามาได้ยังไง
ติดต่อเข้ามาทางเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ หรือว่าติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างล่างนี้ได้เลย
อา โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องใบเตยเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ